แล้วก็เอามาไว้ที่นี่
แล้วศพอื่นๆนะครับ
ก็อยู่ข้างในนะครับ
โอเคไปดูศพอื่นๆเลยครับ
อ๋อคือศพเขาใส่โลงมาใช่ไหม
1 2 3 อันนี้คือเป็นย่าเป็นผู้หญิงนะครับผม
ใช่ครับ หมายถึงเป็นลูกพระบิดาที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วเสียชีวิตที่นี่
ใช่อันนี้มีอายุประมาณ90 กว่าปีแล้วนะ อันนี้จะ90 กว่า90 กว่า ชื่อย่าทุมนะครับลูกชายอะไรเขาก็รับราชการอยู่ข้างในเยอะแล้วก็มาเสียชีวิตที่นี่
พี่เอาจริงนะผมขออนุญาตอย่างเงี้ยผมไม่รู้หรอกว่ามีจริงไม่มีจริงอ่ะเปิดดูได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นเรื่อง
อันนี้คือเขา คลุมผ้าขาวหรือว่าห่ออะไรไว้ไหมคะ
ก็ห่อธรรมดาปกติครับผมห่อปกติแล้วก็เหมือนมีถุงซิปอ่ะเหมือนที่กู้ภัยเขาทำกัน
ค่ะ
นะครับ
ไม่มีการฉีดยา
ไม่ได้ฉีดครับผม แต่ก็มีก็คือมีธรรมชาตินะครับ
ค่ะมีกลิ่นออกมาไหมคะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลย
อันนี้คือพี่หมอขอใช้ยาครับผมเชิญครับผมอันนี้คือ ของย่านวยนะครับผมอันนี้คือพี่หมอนะครับเป็นลูกชายคนโตพี่ คนโตครับรับราชการนะครับเป็นปศุสัตว์แล้วก็มาปฏิบัติมาตั้งแต่รุ่นคุณยายคือย่าเนี่ยมาแล้วก็พี่หมอหลังจากเกษียณก็มา
พี่ตำรวจ
ก็มาปฏิบัติ
ยังไงต่อครับ
ส่วนที่ว่านี้ผมก็เป็นผู้ใส่ก็จะมีถุงซิปเหมือนที่เรากู้ภัยนะครับก็เอาวางแล้ว
ขออนุญาตทวนได้ไหมครับคุณยายกี่ปีนะ
3นะครับ
3 ปี
ปีที่3ครับ
แล้วคุณยายท่านนี้
คุณยายน่าจะ10แล้วน่าจะสัก10แล้วครับ
10 ปี
ฝนตกหรืออะไรก็ไม่มีกลิ่น
ใช่ครับ
เรากระจัดกลิ่นอะไรบ้างคะพี่หรือไม่มีเลย
มี พระองค์ท่านเมตตานะครับผมถ้าพูดถึงก็คือก็พูดง่ายๆก็คือวาจาศิษย์อะครับของจริง
เปิดดูได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
กอง
จบแล้วคะ โอ้หลายที่นะคะ ไปถามพระบิดาก่อนนะคะอย่าเพิ่งถามหนูค่ะเพราะว่าหนูไม่อนุญาตให้พูดได้ เชิญค่ะคุณหมอปลานะคะ
เปลี่ยน
ทำไมครับ
ทำไมจะทำร้ายผมนะ
ไม่ค่ะ
ไม่จะทำร้ายไม่มันจะฟ้องนะฟ้องมันก็จะทำร้าย
ไม่ทำร้ายค่ะหนูแค่
เมื่อกี้หยอก
หยอกค่ะหยอก
คุณไม่ได้หยอกคุณหยิกผมเลย
เป็นดังแล้วทีนี้
คุณหยิกผมเลย
ไม่ได้หยิกค่ะ
แค่ผมถามว่าคุณเอาศพไปไหนไม่คุณไม่ได้กอด
ต้องไปถามพระบิดาค่ะ
ไม่เดี๋ยวคุณมีความผิดนะถ้าคุณไม่ ให้ความร่วมมือคุณมีความผิดนะจำหน้าไปนะคนนี้ ไม่ได้กอดไม่ได้กอดนะ เหมือนไม่พอใจศพมีในเนี้ย
เหมือนหน้าเขาไม่พอใจ
ไม่พอใจ
เขาทำอะไรหมอปลาคะ
เพิ่นบ่เอาเพิ่นไว้ค่ะ
คุณแม่เขาก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะ
ยายไปทำหน้าที่ตัวเอง
คนนี้เมื่อกี้ทำร้ายร่างกายผมคนนี้
ไม่ได้ทำค่ะ
คนนี้
แค่เป็น
ที่เหมือนไม่อยากให้ยาย
คนนี้เมื่อกี้ทำร้ายร่างกายหมอปลาคนนี้ เพราะว่าเรามีคลิปเอาไว้ไม่ต้องกลัว
มาแล้วค่ะเอาเลยค่ะ
คนนี้ทำร้ายร่างกาย
จะบอกว่าทำไมถึงกอดแล้วกัดฟันเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร แฟนพันธุ์แท้
ผมไม่ได้แฟนพันธุ์แท้ครับ
เพราะว่าเห็นแล้วดีใจ
อันนี้คือคนที่ทำร้ายร่างกายหมอปลาตอนที่เข้ามาทีแรกคนเนี้ยคือคนเนี้ยเพราะเรามีคลิปไว้ไม่ต้องกลัว
โอ้ ยแค่กอดแขนซื้อเกิดว่าทำลายร่างกาย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วคนเนี้ยจะเป็นคนที่ไม่ให้ใครพูดอะไรทั้งสิ้นคนเนี้ย
แมนค่ะ
คนเนี้ยเป็นคนที่พอใครถามอะไรก็จะดึงคนเนี้ย
บ่ให้เว้าค่ะ
เนาะ
บ่ให้
คนนี้คือคนที่ทำร้ายร่างกายหมอปลาตอนที่เข้ามานะครับ
จ้ะ
คนเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
บีบแขนเลยบีบแขนเลยคนเนี้ย
โอ้
แล้วก็กัดฟันเราถ่ายคลิปไปแล้ว
ผู้ชายแถบนนี่ผู้ชายแถบนเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าใครจะมาสัมภาษณ์อะไรเขาจะเป็นคนห้ามคนเนี้ย
พ่อหยังเพราะว่าเขาให้เกียรติพระบิดา
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ามันมีเรื่องคดีก็ต้องเอาคนนี้ด้วยฮะถ้ามีเรื่อง
กองรังสรรค์
ไม่ที่หนูมาดูนี่คือว่าจะเปิดโลงศพเพราะว่าให้เปิด เพราะว่า
ใครให้เปิดเหรอ
ไม่ให้เปิดค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ใบอนุญาตพวกหนูก็มีมา